สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกกับสุอีกแล้วนะคะ วันนี้สุก็มาพบกับรถ เอ็ม พี วี นะคะ ในส่วนของ ISUZU MU-X นะคะ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด กับ สอง นะคะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรถ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาคันนี้จะบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย นะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสำหรับตัวรถ อยากจะเข้ามาดูมาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อสู่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะนะคะ พี่ๆลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาในส่วนของรถ เอ็ม พี วี นะคะ รถครอบครัวขนาดเจ็ดที่นั่งนะคะ ของ ISUZU MU-X นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาค่าตัว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เข้ามาดูน้องนะคะ ติดต่อสู่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ เดี๋ยวสุพาไปดูในส่วนของสภาพโดยรวมเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ในตัวนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวน้องเลยนะคะ ติดในส่วนของรุ่นนะคะ Isuzu นะ ติดโลโก้ Isuzu ด้านหน้าชัดเจนเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กจะได้เป็นในส่วนของล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ รถคันนี้รับประกันนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ขนาดยางที่ใช้ สองสี่ห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ล้อแม็กเดิมขอบ สิบหก นะคะ บอดี้โครงสร้างนะคะ รถคันนี้นะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมเลยนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมเลยสำหรับคันนี้มีบันไดข้างให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับ ISUZU MU-X นะคะคันนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูตัวน้องติดต่อ หาสูตรได้เลยนะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของนะคะ ด้านหลัง ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ด้านหลังห้องนะคะ สัมภาระด้านหลังกันนะห้อง อ่ะ นี่นะคะ เบาะแถวที่สามปรับพับราบแบบนี้ได้เลยนะคะเบาะแถวที่สามปรับพับราบได้เลย มีในส่วนของกล่องนะคะ นี่ไว้ใส่ของใส่เครื่องมือนะคะ ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ บอดี้โครงสร้างเดิมเลยน็อกทุกจุดไม่มีขยับนะคะ ทุกจุดไม่มีขยับเลย นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันจ้า เซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีในส่วนของเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ ด้านในนะคะเป็นในส่วนของเบาะผ้า นะคะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะสามารถปรับพับได้เลย โอ้ใช้สองมือ ด้านหน้านะคะกระจกปรับพับข้างไฟฟ้า คันนี้เลขไมล์แตะถนนไป ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะคะมีในส่วนความบันเทิงแบบ ซี ดี ได้ ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้นะคะแอร์ปรับอนาล็อกเลยนะสำหรับคันนี้ โครงสร้างเดิมนะคะโครงสร้างเดิมถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะคะไม่พลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะหกแสนเก้าหมื่น ขอโทษหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ได้ในส่วนของรถแบรนด์หลักอย่าง Isuzu นะคะแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะสำหรับคันนี้ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจะพาพี่ๆมารับชม นะคะรถไม่มีในส่วนของชนเลยนะคะไม่มีจุดไหน นะคะมาร์กเดิมจากโรงงานนะคะมาร์กเดิมน็อตเดิมไม่ขยับนะคะนี่ นะคะทุกจุดนะคะไม่มีขยับเลย นะคะ มาร์กเดิมนะคะมาร์กเดิมโรงงานจะมีสีฟ้าแต้มอยู่หมดเลยนะคะลูกค้า อ่ะนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้นะคะรถครอบครัวรถ เอ็ม พี วี นะคะของ ISUZU MU-X นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ติดต่อสู่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ